ชีวิตพลิกผันมาก ไม่เคยอยากเป็นแอร์
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ติดปีก
emirates ค่ะ
เฮ้ ยโค้ชอยู่กับ
เบสค่ะ
คลาส
Wing หนึ่งสี่หนึ่งค่ะ
เบสจบอะไรมา
เบสจบกายภาพบำบัดค่ะ
ตอนที่นิมิตว่าอยากเป็นแอร์ ตอนนั้นคือทำอะไรอยู่
ตอนนั้นเบสทำงานร้านอาหารค่ะอยู่ออสเตรเลียเออแล้วเราก็รู้สึกว่ามันต้องหาทางไปต่อลองดูสายแอร์ดีไหม
อืม อ๋อ
เพราะว่าเราไปอยู่ต่างประเทศแล้วเราพอได้ภาษาขึ้นมานิดหน่อยก็เลยไปดู
เออเออ อ่า
Open Day มันมี Open Day ที่ออสเตรเลียค่ะ
บ่อยมากอืม
แล้วหนูก็อยู่ใกล้ซิดนีย์หนูก็ว่าโอเคหนูจะไปสมัครมุ่งมั่นแล้วก็ไปซื้อชุดสูทเลยค่ะทันที
อ่า คิดปุ๊บตัดสินใจเลย
ใช่ทำเลยค่าชุดสูทหมดไปสามร้อยดอลหนูแบบตั้งสติได้เลย
เกือบหมื่นอ๋อ
หนูว่าแต่งหน้าไม่เป็นเลยก็เลยต้องจ้างเขาแต่งหน้าแล้วก็
เท่าไหร่ค่าจ้างแต่ง
มันสามร้อยห้าสิบดอลอ่ะหนูถามเขาไปอ่ะอุ้ย
โอ้แพงมากเกือบหมื่นโอ
ไม่ ใช่ค่ะ อืม้
แล้วค่าถ่ายรูปที่ออสเตรเลียอีกล่ะ
ก็เลย ค่าถ่ายรูปอีกประมาณสองร้อยแปดสิบดอล
โอ้
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
เอมิเรตอะถ้าเราไม่ได้อะเราต้องโดน
อืม
freeze ไปอีกหกเดือน
หกเดือนอืม
หนูก็เลยคิดว่าโอเคเราจะต้องเตรียมตัวมารวน
ใครอยากฟังต่อพิมพ์ต่อมาในคอมเมนต์เลยค่ะ